กระแสลมที่พัดเข้ามา ไม่ช้ามันก็พัดผ่านไปไม่มีลมร้อนยืนยาวลมหนาวยืนอยู่ตลอดไป เมื่อฉันบินขึ้นไปเหนือลม ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงมากมายทุกสิ่งที่ฉันมองดูเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป เมื่อบินขึ้นสูงไปบนนภาแล้วเปิดตามองกลับลงมาฉันเกิดคำถามว่าทั้งชีวิตที่เกิดมาเสียเวลากับสิ่งเหล่านี้ไปเพื่ออะไรคำถามยังค้างในใจอยากรู้ผู้คนมากมายเดินผ่านไปต้องการอะไรแสวงหาความเจริญก็พากันเดินไปสุดขอบชีวิตเกิดมาทำไมไม่เคย
ก็สวัสดีนะนักตกปลานะครับ วันนี้อยู่ที่อ่างเก็บน้ำ ท่าเคยนะครับ มา หาชะโดแล้วก็กระสูบนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามรับชมผลงานนะครับ จะมีให้ชมเปล่า ยังไม่ได้ใจ เดี๋ยวรอไปดูเลยครับ ไป แต่คูโรโดดีนะ ตีเขื่อนอะ แต่ทีนี้จบปะ ใช่ อินเทอร์เน็ตก็คือจบเลย แต่ถ้าคูโรโดดีซีผมว่าซื้อมือหนึ่งดีกว่า5,000 กว่าบาทเนี่ย มือสองเราก็ไม่รู้มายังไง เป็นยังไง ตียากว่ะ เสี่ยวติดอ่ะ
แต่หมายแบบนี้มันน่า
มันก็หักแล้ว แต่มันก็เสี่ยงไง เป็นไง หมดแล้วนะ ซ้อมก่อนซ้อมก่อน อุ้ยมันฝุ่งเลย ไม่กัดเด็กแต่มันกัดไม่โดนหรอก โดนแล้วโดนแล้ว แชมป์ ออกยังออกยัง ออกแล้วออกแล้ว เออ ไม่ผมนึกว่าตอนจริงอ่ะ ถ่ายพี่เลย
กดยัง
กดแล้วกดแล้ว
ไม่เห็นมีแดงๆเลย
ไปโดนแล้วโดนแล้ว ถ่ายพี่ก่อน โดนแล้วโดนแล้ว เฮ้ยโดนแล้วเว้ย มาแล้วมาแล้ว อุ้ยสายดีอ่ะ ถ่าย เยสกระสูบขีดเอ๊ะกระสูบขีดสูบจุดวะสูบจุดนะ
สายคีบจุดสายคีบ สองแต้ม
เรียบร้อยครับ2แต้ม แต้มแรกนะครับนี่มาใกล้ๆกันเลย เวลาเดียวกันจบ ตอนที่ไป ตีเตะแหละโอ้เสียงกลางวานจะ3ตัว
โอลากัดยุ่งอ่ะนะกัด
เออ โอ้ยไอตรงที่เบมี่ไป ทำคลิปอะตรงนั้นนะโหแม่ง กัดมันชิบหายแต่กัดไม่โดนน่าจะเป็นป๊อกนะ
ได้ โลช่องโลไม่ตก
เออไอตัวคือม้วนหน้าเรือของพี่นะ ไอหน้าเรือของพี่มา ที่ม้วนหน้าเรือโห
กัดครั้งเลย
เอออันนั้นก็ใหญ่แล้วก็ที่ไปอ่าวที่กูตีไปเว้ย ไอสัตว์ ตีฟูแม่งกัดตุ้ม เสียวเลยอะ เออ
ข้างหน้าน่ะ
สูบก็หายากนะไอ้ที่ อุ้ยโดนแล้ว โดนแล้วโดนแล้ว อุ้ยไม่ต่อ อุ้ยพี่ใหญ่
เด็ด
ใหญ่เลยอะ อุ้ย
พี่ลองแป้งหรือพี่เพิ่ม
ออกแล้วออกแล้ว เอ้ยไอ้เหี้ยมาแล้วเว้ย
พูดอย่างนั้นดิแชมป์มันต้องไปเรื่องใจ
อุ้ย ตึงตึง
เอ้า มันหลุด
ไปรุดกำลังจะ
เจ้าวะ
ระดับนี้เป็นไง
ใส่พอพี่
ปะเธอ
เอาเรื่องใส่พอพี่นะ ได้มันยังเปิดกล่อง
นี่นะครับกระสูบ
เรื่องได้คนเดียวเลยวันนี้
เขื่อน ท่าเคยนะครับ เป็นไงมีแต้มนะครับ
ก็ได้ต้องตัวเลยกับพี่กับเพื่อนเขาปักครับ
อะไรนะชะโดยังไม่แดกนะครับเอากระสูบไปก่อนโอเคครับ
ใช่กูไม่ได้
ไป ตามล่ากระสูบฝูงกันชะโดมันหาไม่ได้ ปลามันไม่กัดเจอคอกแล้วไม่กัดเลยก็เลยไปดีฟ่า เอารอดไว้ก่อนนะวันนี้ ชะโดตัวแรกยังหาไม่ได้เลยโดนอีกแล้ว อุ้ย หลุดไปละ ตัวเล็กไม่ได้ตกหรอกไม่ได้จะเอาอยู่แล้วกะจะปล่อย
นี่
ไม่ได้เปิดเบรกไงเมื่อกี้
Come and fly away with me. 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 Don't you be afraid, everything will change. You and I, jumping off the edge. They say dreamers never die. So come and fly, come and fly, come and fly away with me. We're rising, we're falling, we'll make it through. We're climbing, we're soaring, a thousand views.
เรียบร้อยเนี่ยเพิ่งซื้อมาเมื่อวานซืน
หรือว่า
1,400ซื้อให้พ่อตา เขาตกปลาอยู่แล้วแต่คันหัก โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว กูว่าทำไมตึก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 หลายทีจัง ติดพี่ทอดนะ ทำไม แป๊บนึง กล้องถ่ายวะดูดิ หลุดแน่เลย เฮ้ยไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุด เฮ้ยแรงมันเยอะจังวะ
เอาไปนอนอยู่แล้ว เรียกแล้ว
มาแล้วมาแล้ว อุ้ย ชะโดวะมันใหญ่จังวะ อุ้ยกระสูบไอ้เหี้ยมันแรงเยอะจังวะ นี่อยู่ที่พี่ อุ้ย พี่ยกลงมาอุ้ยเดี๋ยวหลุดวะ ยกทันไหม พี่ยกดิพี่ดึงสายขึ้นมา หนึ่งสองอึ๊บเออ อุ้ยใหญ่อุ้ย อุ้ย ไอ้สัตว์จะกระโดดทำเหี้ยอะไรล่ะ เฮ้ยไอ้เวน MVP เอาเนี้ย วันนี้ MVP ของจริงวะใหญ่จริงวะ
ใช่รู้
ถ่าย
เดี๋ยวให้พูดกัน
ไม่ใช่เหยื่อเรา เหยื่อท็อปปี้ แต้มที่4นะครับ สำหรับกระสูบไซส์สวยนะครับเครื่องอ่างเก็บน้ำท่าเคย สมคำล่ำลือนะครับ ใหญ่จริง เดี๋ยวดูว่ากระสูบ มึงอยู่ไหนมึงวะไอสัตว์ ฝูงไม่มีแล้วอ่ะ ไอ้ห่า เงียบเลยเนี่ย นี่ถ้ามีเครื่องนะลงนี้เสร็จไปลงไม้ติงต่อ ป่ะ โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วทีไปทีโอ้ยโอ้ยใหญ่ด้วยโดนอีกแล้วอ่ะ โดนอีกแล้วเว้ย เปิดแล้วเปิดแล้วโดนอีกแล้วเว้ยโอ้ยออกออกออก โอ้ยอ้าวเล่นเล่นให้หมดให้หมด เล่นให้หมดไอ้น้อง เกือบถึง ต้องตัวที่พี่ได้ตัวที่สองอะถึง หมดยังวะ หมดแล้วก็มา แล้วก็มา เอ้ย มาอีกแล้วเว้ยมาอีกแล้วเว้ย เบาเบาอุ้ยไอ้ห่า เกือบโดนหน้าพี่กู <laughs> วันนี้หมานเว้ยวันนี้หมานเว้ย อะไร นี่ไงผมว่าตัวเดียวนะผมมีแค่กระสูบลิ้นยาวสองตัวผมยังใช้หมดเลยนะ มาแล้วครับ
ไทย
กระสูบนะครับ ตัวที่สี่ เอ้ยตัวที่ห้า กระสูบที่เขื่อนท่าเคยนี่ สุดยอดเลยครับไซส์ใหญ่ดี นี่ครับสวยๆเลย ยอดครับ มาอีกแล้วครับหนึ่งตัวมาพร้อมกันเลย นี่เมื่อกี้ปิดกล้องนะ
นี้มัน พ่อลูก
ยังหมานยังหมาน
ทำ
<laughs> ไปชมต่อ เฮ้ยโดนแล้วโดนแล้ว ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
โหตัว
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
โอ้ย
เฮ้ยไม่เป็นไรถือว่าไม่ถือว่ารอดมายกมาเลย ยกมายกมา กดฟรีเดี๋ยวมันดีสนะกู
ไม่ท่าเคย ได้ป๊อก
นี่วันนี้ถือว่ารอดนะ
ได้ครับตัวแรก
อุ้ยนี่ก็โดน โดนแล้วโดนแล้ว
นี่ครับ
นี่ ปลามันหาง่ายว่ะโทษทีว่ะ
ไอ้ป๊อก
ไอ
สุดป๊อกเต็มปากเต็มคำ
สูบป๊อกครับ กระสูบขีดนะ กระสูบขีด
รอดแล้ว
ถือว่ารอดว่ะ
เล็ก ใช่ดูหน้าพี่หน้าแบบ
สวยงามเลย โอ้ยโดนแล้วโดนแล้วบอกแล้วยังไงก็โดน รีบกอเก็บเลย
ดูหนักอยู่
รีบกอเก็บเลย
เล่นมากไม่ได้
ตรงนี้ตรงนี้พี่โดนตรงนี้ใช่ปะ ข้างไม้ไผ่อะ
เบ็ดมาค้าง
อ๋อ
ดู
มาแล้วมาแล้ว โอ้ยได้เว้ย ไซส์ใหญ่เลยว่ะ ดูดิ เฮ้ยใหญ่ว่ะ ตัวเบลอเลยว่ะ
พอได้ครับผม
ตู้
ยอด
ไอ้ฉันหลังกู
นะ
หลังกู เบ็ดเนี่ยหลังกูเอาออกที
นะจับไปแล้ว เบ็ดอยู่ในน้ำเหรอเนี่ย
ยกเลย โอ้ยเชี่ยแม่งใหญ่กว่ากูอีก
ธรรมดา
โคตรใหญ่ ในกล้องดูไม่ใหญ่นะไม่ตัวจริงดูเทียบกับแบต ดูเทียบกับแบตนะ เฮ้ยวันนี้โทฟี่ว่ะ
อ๋อนี่อะไรเนี่ยหัวขาวตาตอนละ
ยอดว่ะ นี่ กระสูบนะครับ เขื่อน ห้วยท่าเคยนะ สุดยอด
อะไร
สายแม่งสุดยอดเลย โทฟี่ตัวนี้เลยตัวเนี้ย
ยังไม่จบอาจจะมีใหญ่กว่านี้
ไป ลุยต่อนะไป เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
น่าจะโดนนะ ไม่น่าจะใช่ต่อ
มีปะ ขอตึงๆสักตัวก่อนกลับวะ
จะหักว่าโกเบ็ดดาว
<laughs> โดนอีกแล้ว เฮ้ยใช่ใช่ใช่ ไอ้ที่โดนอีกแล้ว กูไม่ได้เลย
ที่มันคือขาว
ตีดิตีตรงนี้เขาได้อะ ตีไปเลยตีไปเลย มันเข้าเรือแล้วตีไปเลยอันนี้ตีไปได้ อันนี้ตีอันนี้ตี ตีแล้วตีแล้วเดี๋ยวพี่ถ่าย โอ้ยใหญ่วะ
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใหญ่เท่าไหร่ ยก ไม่ทัน ได้ มาอีกแล้วนะครับ
เมื่อกี้พี่ตีสะดุดหลังไหมพี่ตีพลาดไหม
<laughs> คลิปหลุดเลย เรียบร้อยครับ มาอีกหนึ่งแต้ม
อีกทีนะ
สวยงามเลย
อ๋อมาแบบที
ที่เลยอะ
พี่ก็สงสัยคนไม่ค่อยได้ปะ ไม่มีเดี๋ยวตี
ไงสดอยากจะเด้ง
พี่ตีเกี่ยว
สุดแล้ว อีกอย่างนึง พอไอ้นุ่มจะเด้นพอ ไอ้นุ่ม บอกให้หยุด
ชุ่มช่ำด้วยมันแห้งกัน
นี่ผลงานรวมนะครับผลงานปลารวมดูไซส์ เรียงเลยเรียงตามไซส์เลย
ใช่
ตัวใหญ่มั้งสืบนะของใครอ่ะ
ตัวใหญ่สุด
<laughs>
ใหญ่สุด
นี่เรือไม่มีเครื่องด้วยวันเนี้ย ไหนขึ้นมาแล้วกี่ตัว
ไหลก็ลุ้นๆ
เนี่ย
หมดยัง
กันนะลุ้นๆกัน
ของพี่ ตกโหยไซส์ใหญ่สุดเลย
เออกินคาด
นี่ได้ trophy เลย
มีแค่นี้ละมั้งนะ
อันที่กี่ตัวประมาณ11อ่ะ
มันต้องมี10 กว่าตัวถึง
ซึ่งเหรอ
1 2 3 4
ดูข้างใต้อะมันจะไล่เข้าไปอีกป่ะ
8 9มันต้องมีตัวเล็กอีกเหรอ พี่ว่าน่าจะได้สิบเอ็ดว่ะ
ใช่ปะเจอปะ
ไม่หาไม่เจอ
เรียบร้อย นี่ก็ปิดคลิปนะครับ วันนี้ก็ถือว่ารวยนะครับ แต่ไม่ได้รวยชะโดรวยกระสูบชะโดอดนะครับเพราะว่าชะโดไม่ค่อยกัดเจอข้อนะครับแต่ไม่ยอมกิน จบคลิปครับไปดูวันต่อไปครับคลิปใหม่